สวัสดีครับ อิสระ channel มาดูกระพังโหม ที่ผมตากไว้ตั้งแต่เมื่อวาน วันนี้แดดที่สอง มันจะแห้งถึงไหนแล้ว ถ้าตากไม่แห้งมันก็จะเชื้อราขึ้นนะครับ วันนี้ โอ้ แห้งพอสมควร พรุ่งนี้อีกแดดหนึ่งน่าจะพอ พรุ่งนี้อีกแดดหนึ่งครับผม เดี๋ยวจะเก็บใส่กระสอบไว้ ใบที่ร่วงก็จะเก็บใส่กระสอบ เอาไว้ ตรงนี้ไม่ถูกแดดเลย เดี๋ยวค่ำๆมาเก็บ ตรงนี้ยังไม่ถูกแดดครับ ตรงนี้ยังเขียวอยู่ แต่โดยรวมคือ น่าจะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่แห้งไปแล้วนะครับ ใบนี้ไม่ใช่กระพังโหมใบที่ร่วงๆนี้ก็เก็บใส่ถุงนะครับ ถ้าใบสดมันจะมีกลิ่นหน่อย ถ้าตากแห้งแล้วกลิ่นมันก็จะหาย เวลาเราไปชงน้ำร้อนหรือต้ม เขาบอกให้ต้มหนึ่งกำมือต่อน้ำลิตรครึ่ง แล้วก็ดื่มน้ำ ดื่มได้ประมาณ ห้าหกแก้วนะครับ กากมันก็เก็บไว้ต้มวันหลังอีกหนึ่งน้ำ ถ้าน้ำมันจางๆหรือเจือจางลงอ่ะ เราก็ทิ้งใส่ชุดใหม่เข้าไป นี่ก็ถือว่าแห้ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สภาพอากาศที่นี่ หนาวยังหนาวอยู่นะครับพี่น้อง บางใบมันก็ไม่แห้ง พรุ่งนี้อีกแดดหนึ่งครับ โอเคเลย เก็บได้เลยเก็บแพ็คใส่ ถุงได้เลย แล้วก็ไว้ชงดื่ม พรุ่งนี้อีกแดดหนึ่งครับผม ตอนนี้เวลาห้าโมงเย็นแล้วที่ นครปฐม ทุกวันนี้ผมก็ต้มดื่มนะครับ เก็บเอาเนี่ยพวกที่ ร่วงๆเนี่ย ไปดื่มต้มดื่ม เดี๋ยวสักพักจะมาเก็บ หรือจะเก็บไว้บนรถ เก็บไว้บนรถหมอก็ลงต้องเก็บครับ ต้องเก็บอย่างเดียว ใบนี้ไม่น่าจะใช่ มันมีใบประดู่ด้วยมันอยู่ใต้ต้นประดู่ บางใบนี่กรอบแล้วนะครับ กำรูนี่กรอบหมดแล้ว แต่พวกพวกที่มันเขียวๆอยู่ต้องรออีกแดดหนึ่งพรุ่งนี้ เนี่ยพวกนี้ใช้ได้แล้ว เนี่ยผมจะแยกออกพวกนี้ แยกใส่ถุงไว้ต่างหากพรุ่งนี้จะไม่เอามาตาก กรอบแล้ว แล้วอีกสักครู่มาเก็บครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม กระพังโหมหรือตดหมูตดหมา อิสระ channel คลิปนี้สวัสดีครับ